ครับผมสวัสดียามเย็นนะครับวันนี้ก็ พาน้องฟิวมาเล่นว่าวนะครับผมน้องฟิวซื้อว่าวมาใหม่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนาครับผม สนามก็คือกว้างดีนะครับ เดี๋ยวจะทำการแกะว่าวนะครับมัดว่าวก่อนนะครับ น้องฟิวแกะออกมาเลย เอาหนึ่งเอาก่อน ผือที่ผือเป็นเป้า เอายางหน่อยที่ออกก่อน น้องอาร์ตมาดูครับผม อาร์ตมาแล้วมาดูว่าวแล้ว
เร็วเร็วไปดิ เดี๋ยวไปหาสาวเร็วไป หาฟิวเล่นเป็นเปล่า สาว
ครับเดี๋ยวทำการพือกันครับผมทำการใส่ไม้ก่อน
มาก่อน
อย่าให้น้องตองช่วยนะครับ กำลัง เขาบอกรับประกันขึ้นทุกตัวครับผมจะมาลองดูครับตอนนี้ก็รอให้ลมมาอยู่นะครับ
พี่ตอมเป็นคนจับว่าวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเป็นวิ่ง
มาแล้วเนี่ย มานิดนิด เดินหาสาวยัง
น้องฟิวไปช่วยพี่ตองแล้ว
มันไม่เป็นไปยังไง
ได้ปะใส่ได้ปะ แล้วก็ใส่ล่างข้างล่างอันนึง
เฮ้ยอาร์ตไปไหนนะ
ไหนไม้จัง
อาร์ตไปไหน
ฮะ
ฮะ
กำลังใส่อยู่ครับผม ซื้อมา2ตัวครับผมอีกตัวใหญ่ยังไม่ได้เอามานะครับอย่าลองตัวเล็กก่อนนะครับ พอดีลมมันน้อยครับวันนี้
ตัวใหญ่ของหนูแต่ตัวเล็กของพี่ฟีน ว่าเดี๋ยวหนูเอาตัวใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเล่นตัวนี้ก่อนเดี๋ยวตัวใหญ่ค่อยเล่น อย่าปล่อยตัวนี้ขึ้นก่อนแต่ขึ้นดีอย่าเอาตัวใหญ่มาอีก น้องฟิวอยากเล่นว่าวไม่มีเวลาทำให้ก็เลยซื้อให้ครับผมเอาเชือกมัดตรงนี้เลยมัดตรงรูนะ
ฟิ
ว้าว
วฟิวฟิว
เอาฟิวมาแกะเชือกก่อนเอาเชือกแกะกันเอาตองแกะก่อนหมุนไปจะมีเนี่ยรูดออกก่อนลงก่อน
ตัวเดียวยางกับอันนี้
เดี๋ยว
ปอกว่าว
มัดเลย มัดเงินแน่นเลยก็ได้
มาฝรั่ง ให้ดูกะ
มัดเสร็จเรียบร้อยครับลมกำลังมาแล้วครับผมตอนนี้ครับ
แตกละ
ก็หนูปอกไม่แก่ทันนะ
เมื่อกี้แตกเลยผมเพิ่งอะ
ของจริง
เดี๋ยวจะทำการวิ่งนะครับจะวิ่งตรงนู้นนะครับผม
โอ้
อ่ะเดี๋ยววิ่ง
นี่นะคะ กำลังจะปล่อยว่าวขึ้นข้างบนแล้วนะคะ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไหม
แต่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นทันหรือเปล่าเพราะว่าลมไม่มีนะคะ เราจะปล่อยให้มันขึ้นแล้วนะคะ มาดูกันนะคะลมมันไม่ค่อยมีนะคะทุกคน
ลมไม่มี ว่าวตับแตกแล้ว
นี่นะคะ ก็ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นไม่ค่อยสูงมากนะคะมันไม่มีลมเลยนะคะทุกคน นี่นะ วันนี้ลมไม่ค่อยแรงนะคะทุกคน ร่วงนะ ร่วงแล้วค่ะ ร่วงแล้วค่ะ
แต่ไม่ร่วง
ลมไม่ค่อยแรงเลยวันนี้
ครับผมตอนนี้ ว่าวก็ขึ้นนะครับหนูจับเฉยๆ จับเฉยๆ นู้นนะครับ <laughs> ลมไม่มีครับ จะตัวจะล่วงครับตอนนี้ก็เอาว่าวลงมาแล้วผมเดี๋ยวตัวใหญ่ขึ้นดูมั้งครับ เดี๋ยวจะมัดคันเบ็ดเลยครับผม รอบนี้ครับ <laughs> เอาคันเบ็ดเยอะเลยครับจะได้เก็บเชือกง่ายๆครับ เดี๋ยวลองดูครับกำลังไปเอาตัวใหญ่มาอยู่นะครับ นี่ตัวที่สองแล้วครับผมนู่นนะครับ ตะวันก็จะตกดินแล้วครับ นู่นครับพันเฟกก็อยู่นู่นนะครับคนเยอะนะครับ อยู่ข้างบนนู่นนะครับว่าวครับ
ปล่อยเลยเฟสลงมาแล้วเฟส
ครับผมวันนี้ภารกิจเราก็สำเร็จแล้วครับผมเอาว่าวขึ้นติดลมบนได้นะครับ ก็
นั่นก็สาว
ถือว่าเชือกยังไม่พอครับผม
ความรู้สึกเป็นไง
ไหนว่าวอยู่ไหนอาชีว่าวให้ดูกันแล้ว
ความรู้สึกเป็นไงอ่ะชี้ว่าดูดิ
ชี้ว่าวให้ดูกันว่าวอยู่ไหน อ่ะดูว่าวกันว่าวอยู่ไหน
ว้าวนี่
ว่าวนี่
ความรู้สึกเป็นไง
ดีเปล่า
ดีไหม
พอทำไงพอทำไงทำให้ดูกัน
พ่อทำไงพ่อทำไง
พอทำไงพอทำไง
พ่อทำไง ทำดีๆทำดีๆ
ทำไงพอทำไง
พ่อทำไงพ่อทำไง ทำดีๆ
พอทำไง
ทำดีๆทำดีๆ
พอทำไง พอทำไง พอทำไง
พื้นนะ
เออ
ไม่ เขาปล่อยอันเนี้ยค้างแล้วก็ดึง ฟูเลยตรงนั้น
มันก็ไม่ลงอ่ะมันก็นิ่งอยู่อะ
โอ้อาร์ต
ตอนกลางคืนอารมณ์แรง
อ่ะให้น้องจับดิ
ไม่รู้เลย
น้องฟิว จับดิ จับดิจับฟิวจับดิครับ อ่ะจับ
จะไหวเปล่าอาจจะไหวเปล่า
ปิ้วไปเลย
นิ่งเลยครับผมนู่นครับ
ฟิวลงไปดิฟิวไปดิฟิวลงไปดิ พี่จับอยู่
ไปได้ไปได้ จับอยู่ไหม
ไอชูส่ง
ครับใช้ เชือกไม่พอนะครับใช้เอ็นลอกนะครับ น้องฟิวกำลังเยอะอยู่นะครับ
ส่งมาเดี๋ยว
นะครับ
หนูเล่นไม่ได้ลูก
อาร์ตปิวไปกับโล
นู้นนะครับว่าวน้องฟิวนะครับ
ว่าว
ใช่ วิวเลย
พอตัวนี้ขึ้นนะครับมีตรงนู้นนะครับอีก2ตัวนะครับไม่รู้ว่าวใครนู้นนะครับ
ปิวไปกับว่าวเลย อาร์ตเล่นไม่ได้ แต่ปิวไปกับว่าวเลย
นู่นก็อีก2ตัวนะครับขึ้นอย่างนู้นนะครับ
ขึ้นสวรรค์เลย
สีแดงกับสีดำครับอยู่นู้นนะครับ
อะไรไม่ได้
เล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้
ครับของเราขึ้นอยู่ข้างบนนู้น
หนูนี่พ่อซื้อให้
เฮ้ยมีนกตาย
นู่นมีสองอันอยู่ตรงนู่น
ไหนว่าวอยู่ไหนอาชีพว่าวกันแล้ว
เฮ้
ว่าวอยู่ไหนว่าวอะ
ยมีนกตายอยู่ตรงนั้นนะ ตรงเนี้ยประเดี๋ยว เรียกนกตายนะหนาว
นู่นมีว่าว
ไป